สบายดีเด้อ
สบายดีทุกคน
โอ้ยจอยตู้จอยน้องนางสบายดีเด้อ
<laughs> สบายดี
<laughs>
สบายดี
โดย อ่าคนละชนเนาะ
โดย อ้าเจ๊ใหญ่ใจบุญเพิ่นอยู่นี่สบายดีเอฟ
ยัง
ซี แน่
โดยสบายดี
โดย
อดผัวท่านน่ะได้อย่าหยุบ
ไว้
ป่วยยังน่ะ
หันผู้ใดบ่มีผัวหันยังก็
เอ้าคือว่า คือบ่ได้ถามเรื่องผัว
บ่นะนี่กำลังว่าเราพากันหัวน้ำตาแตก
อืม
<laughs>
ผัวคืออย่าหยุบนี่แหละนะฮะต้องแล้วก็หยุบ
ยายุบ ครับ บ่อืม อ้าตะ ยังถึกศีลบาด
ถือค่ะขนาด
<laughs> สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คน เบิดสุหม้องสุบ่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวเท่อีกคือเก่าคือเดิมมื้อนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้ลงคลิปก็ถือว่าหลายมื้อหลายยามเติบเนาะท่านผู้ชม บ่าวเท่ก็ อ่าบ่ได้ค่อยลงคลิปพี่น้องเอ้ย คาเวียกคาหยังแหน่ก็เลยบ่ได้อันอันนั้นเนาะ โดย มื้อนี้ก็เข้ามาพี้แหละเนาะท่านผู้ชมเนาะดินจัดสรร อ่าใกล้บ้านธาตุเนาะพี่น้อง อ่าต่อ ใกล้เรือนแม่ตู้คำนี่แหละ ผู้เรือนแม่ตู้คำก็ ก็บ่าวเท่เข้ามามื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ อ่าเอาแนวกินพี่น้องเอ้ยของอยู่ของกินนั่นแหละมาช่วย ถือมาถือช่วยอั่นบ่าวพามีเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่มีผู้อั่น ถือช่วยนะพี่น้องเอ้ยบ่าวเท่ก็เลย อ่าเข้ามาพี้เลยโดย บ่รู้ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะอะนะเนาะแซวแซวอยู่ว่าซั้น ถางหญ้าบ่เนาะ เออตะ บ่แม่นบ่าวพามีเพิ่นจ้างคนถางหญ้าบ่พี่น้องว่าจั่งใด ป๊าดินคักอีหลีเนาะท่านผู้ชมพู้สุดลูกหูลูกตาเลย เขาเจ้ากำลังย้ายมาอยู่ แถวนำนี่แหละ โดย ปะเดี๋ยวเราสิเข้าไปพู้นแหละเนาะท่านผู้ชม อ้าบ่าวพามีเพิ่นมาเลย อ้าวสบายดีเด้อ
โดยสบายดี
โดย ป๊าเขาเฮ็ดหยังคือหลายแท้น่ะ
มาเสียหญ้า
จ้าง จ้างบ่
แม่น
เออมีไผแหน่ในหั้นน่ะ
มีปะบนแล้วก็มีตุกคำเอื้อสา
สองสี่หกแปดเก้า
เอื้อแหลมแล้วก็น้องนางแม่เฒ่าอุตมะ
เก้าคนเนาะ
โดย
เก้าคนทางอัน
แล้วก็ปะบนนำ
อันนั้นอืม
ปะนาง
โดย เสียหญ้า
ทั้งแม่เพิ่นเพิ่นอั่นให้มาเสียให้
แม่กะเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเนาะ
แม่นหลายแนวอยู่บ่เท่เอ้ยมาเบิ่ง
ถือ เออที่อั่น
มานำกันนั่นแหละพี่น้อง
แม่น
ข้อยหั้น สิได้ทางบ่อนไว้นี่เพราะมันบ่มีบ่อนไว้เด้ค่ะ
อืม
มีลาบ
มีหยังแหน่แนวกินน่ะ
มีลาบหมู ยังบ่ได้สุกนี่
ลาบหมู
มาแต่เรือนพู้น
อ้าวมันสิบ่บูดบ่ใส่ๆ
ฮะ
คือบ่พึ่งไว้ มันยังร้อนอยู่บ่ล่ะ
ร้อนหั้นใด
เออยังร้อนบ่เป็นหยังตอนนี้ก็
แม่น แล้วก็
สิเข้าสิบโมงแล้วแหละ
แกงหน่อไม้อันนี้ค่ะ อันนี้ก็
อืม
ทอดปูทอดปลาทอดซี้น
ป๊าดโตพี่น้อง
เพิ่ นคือสิอั่น เพิ่นได้ถางมื้อนี้ข้อยสิถางอันนี้ก่อนเบิ่ง
บ่ ตำบักหุ่งนำบ่อันนี้
แม่น
ป๊าบักหุ่งอันนี้
มาทั้งครกทั้งสากมา
โอ้
อันนี้ของ
มีแต่มาหุงกันเฮิมเนาะอันเนาะ
ดองแหลมเอามานี่ค่ะ
อันนี้นะ
แม่นบ่มีบ่อนวางเด้ซะ
อ่า คือบ่อันอันนั้นเป็นหยัง
หึ
ดินเพิ่นน่ะเพิ่นอันนั้นบ่คือว่าพระเจ้าเพิ่นบ่ได้อยู่ก็เอาไปหั้นเป็นหยังใครก็ตากแดดไปจัก
จักแหล้วเนาะคือบ่ลืมเพิ่นก็สิทางอยู่นี่แหละจักหน่อยนี่
บ่อื
แม่น
มโดย
เพราะว่าทางแม่บุญทวีเพิ่นผู้เพิ่นซอยแต่กี้หั้นแหละ
โดย แต่บัดนี้เพิ่นให้มาถางหญ้าเสียหญ้า
แม่นเพิ่นเพิ่นหาเขาเอื้อแหลมมาทางซอยก็บ่ได้จ้างดอก
อื มโดย
โดย
แล้วก็พากันเฮ็ดแนวอยู่แนวกินนี่แหละเนาะ
แม่นพากันเฮ็ดแนวอยู่แนวกินก็
มัน อืม
ขอบบุญขอบคุณทางแม่บุญทวีหลายๆเนาะที่ว่าซอยลูกซอยแต่ก่อนแล้วก็มาซอยอีกพี่น้องเอ้ยเพิ่นอีตน
โดย
แม่เพิ่นว่าให้เขาเอื้อแหลมเขาปะนางมาอั่นทางหญ้าซอย
โดย
โดยแล้วบ่าวพามีก็ซื้อเสาแล้วบ่เท่เอ้ย
อืม
ซื้อเสาเรือนเราก็ได้ สามเสา
บ่
กับดินบล็อกห้าร้อยก้อน
ใช่ๆคือบ่เห็นเสานะ
เด้หาเสา
เออ
<laughs>
หาก็ได้สามบ่
เราก็ได้สามเสา
อืม
เพราะว่ามีทางแม่เพิ่นอยู่ต่างประเทศเพิ่นซอย
โดยแล้วบัดนี้เจ้าสิอันนั้นจักเสาทั้งเบิด
อันว่าสิบสองเสา
สิบสองต้นสิบสองต้นนี่มันก็จักห้องจักห้องว่าซั่น
โดยเพิ่น สิบสองต้นก็ สองห้องนอน
สองห้องนอนซ้ำเพิ่นมีตู้ค้ำบ่ มีตู้ค้ำจักเสา
อ่าใหญ่ใหญ่กว่าเรือนแม่ตู้คำหน่อยหนึ่ง
มีตู้ค้ำจักเสาของเรานี่
หกเสา
ของเราหั้นใด
แม่นแต่ว่าเป็นห้องเยิน
เออ
ก็แม่เพิ่นเพิ่นว่าเราเพิ่นก็ฝากมาให้ อันใช้จ่ายการเดินทางก็คิดว่า ถ้าเราซื้อเสาเรือนก็ถึงว่าเราจะมีบ่หลายเนาะเราก็ซื้อทีละน้อย เก็บเก็บสะสมไป
โดย โดย
แม่เพิ่นช่วยมา อันตอนนี้หั้นได้แล้วสิบสองเสา
โดย
แล้วก็ดินบล็อก ห้าร้อยก้อน
อืมสิบสองเสาก็ใหญ่เติบแล้วเนาะ
โดย
อืม
เพราะว่าก็กว้างเติบอยู่
โดย
บ่รู้ว่ามื้อใดสิแล้วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเฮ็ดไปดีกว่าเราบ่ลงมือเนาะ
แม่น
เพราะว่าตอนนี้เราก็ยังผ่อนดินอยู่
โดย
ก็สี่ปีพู้นแหละพี่น้องเอ้ย
ปาโต
สี่สี่สิบแปดเดือน
สี่สิบแปดเดือน
แม่น
พอดีสี่ปี
เพราะว่าอยู่พี้มันก็เจาะน้ำเจาะในได้เนาะ
เออ
ลำบากน้ำพี่น้องเอ้ยอยู่พู้นก็ได้
ๆโดย
ให้ทางแม่ว่าแม่สิอั่น จ้างคนเสียหญ้าให้ว่ะ
อืม
โดย เดี๋ยวมีแต่ว่าลูกก็แม่ฝากเงินเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเลี้ยงเพิ่นแบบละวานคันสิเว้าก็ได้
โดย ต่างหาต่างช่วยกันไปว่าซั้นซะเนาะ
แม่น เพราะว่าข้อยจ่ายดินแต่ละเดือนนี่ก็ดิน อ่า เดือนหนึ่งสี่พันกว่าบาทพู้นใด
อื
สี่พันปลาย
ม โดย
บัดเพิ่นให้ค่าน้ำมูกน้ำมันก็บิแบ่งแบบซี้แหละเนาะ คันเราบ่เฮ็ดคันเราแฮ่งบ่ได้คันสิเว้าก็ได้
แม่น แม่น
คันสิถ้ามันมีบาดเดียวมันก็บ่มีพี่น้องเอ้ย
โดย
หมู่คู่มาช่วยหลายคนอยู่ เอื้อยและแม่นป้าเนาะ
โดย
เสาก็มีแล้วไปบอกไปเบิ่ง
ปะๆอันนี้หมาสิไปกินบ่
โดย อันบ่บ่กินดอกบ่มีหมา
แม่นมาเนาะอ้าเพิ่นย้ายมาอยู่เบิดแล้วเนาะ
เดี๋ยวจักหน่อยจั่งสิถาง
สองสี่หกแปด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
แม่น
เออ ประมาณอันนั้น ประมาณ นี่แหละเนาะ
หือ
ลื่นนี้เนาะ อันนี้แปดเด้เด้เอามาเพิ่มอีกสี่เสาเป็นสิบสองแม่นบ่
ต้องเฮ็ดห้องอันนั้นห้องจ้อ
สมมุติ อืม ห้องใหญ่หลายก็บ่งามได้มันอันนั้น
โดย
เอาแบบกลาง
เพราะอันนี้ก็มีเจ้าของแล้ว
ๆอันนี้นะ อ้าเซลๆอยู่เป็นแต่ม่วนเลยเนาะ
โดย ว่าแม่ตู้หามาตำลังแม่เฒ่าน่ะมาบ่เบิดกันข้อยก็ยังมานำเจ้าเช้านี้ค่ะ
บ่
ลาตี หักมาเบิดบ่ได้เด้อประเทศเรื่อง
อืมเมียฉันนี่เพิ่นเอาหยังมานี่
ปกหยังอะนะฮะ โอ้
เอาไปยัง
สิมาปลูกให้เฮาบ่
<chuckles>
สบายดีเด้อ
สบายดีทุกคน
สบายดีเด้อจอยเด้อฮะ
เอ้ยจอยไปตู้จอยน้องนางสบายดีเด้อ
สบายดี
<laughs>
สบายดี
โดย อ่าคนละส่วนเนาะ
โดย อ้าเจ๊ใหญ่ใจบุญเพิ่นอยู่นี่
ปะนางพี่น้องเอ้ย
เออ
ฮะ
สบายดีเอฟ
ยัง
ซี แน่
โดยสบายดี
โดย
อดผัวท่านได้ได้อย่าหยุบ
ว่า
ป่วยยังน่ะ
หันผู้ใดบ่มีผัวหันยังก็
เอ้าคือว่า คือบ่ได้ถามเรื่องผัว
บ่นะนี่กำลังรอแล้วพากันหัวน้ำตาแตก
อืม
<chuckles>
โอ้ยว่าหยอกเพิ่นว่าเพิ่นยายุบเพิ่น
หญ้ายุบ อืม
มันอยากได้ผัวแล้วยายุบไปต้มเหรอ
ให้มันยุบบ่
<chuckles>
โอ้ยสิว่าไปรถเลย
พี่ทั้งพี่พี่น้อย สบายดีเด้อทั้งน่ะ โดยทั้งไอ้ซาพี่น้อยกับป้าบุญ
เออ
<chuckles>
ว่าหยอกปะนางว่ายายุบ
โดย จักหน่อยละตีเพิ่นซื้อน้ำมาพี่น้องเอ้ยมาลุงพุงพัวเลยก็เลยอันมาบ่อันนั้น
อืม อืม
หัวน้ำตาแตกน้ำตาแตกฮะ
ป้าน้องเอแลม มาลุงพุงพัวครบเบิดเนาะจะถือมาหั้นเนาะ
ชาติเปิดกระควางใส่ทั้งหน้ากระตาทั้งลุ่ม
โดย
อืม
โคกก็ใส่กระตา
<chuckles>
แบบเสียมกระป่อนใส่ทั้งไม้สาด
อืม
กุ๊บกระเกี่ยวใส่เสียม
เอากระทั่งแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้อิหยังมีครบเบิดพี่น้องเอ้ยแนวกินมื้อนี้น่ะ
ป้าตอนเพลนี่กินข้าว
โดย
ปาร์ตี้
ป่าแล้วพี่น้องมื้อนี้
ปาร์ตี้
ปาร์ตี้
อยู่
บ่เพิ่น
ปาร์ตี้แกงหน่อไม้
ป่า
ปาร์ตี้แกเอาไม้บิ๊กนี่
เนาะ
<chuckles>
ปะนางว่าปาร์ตี้
สุ
อ้าวปาร์ตี้
ปาร์ตี้
สุกี้
นี่อีหยังหาถามเพิ่นอยู่เมื่อ
สุกี้หมอรวมบ่
แม่น
คืนนี่ปาร์ตี้อีหยังวะ
ปาร์ตี้มันแม่นหยังบ่
คือถามอยู่เด้
อืม
ตู้มาลำลังไม่เท่าคำเอ้ยบ่ได้เห็นเสี่ยวแต่หึงแหละ ว่าไม่เท่าคำมาเพิ่นเพิ่นได้เห็นเสี่ยวเพิ่นว่ะ
เด้อคอยมาแล้วมื้อเช้านี่คอย
ไวเติบเนาะ
คอยมาฮอดแล้วมันนี่คอยลากเรามาบ่ได้คอยยันพาเราล้ม้
โอ
อืม
คอยก็เลยมาฮอดหาคอยก็เลยให้สั่ง กลับขึ้นไปเอาเพิ่น
โดย
เจ๊จอย
แม่นบ่
อันสามรถช่างมาเลยเครื่องทาง
<laughs> โดย
เอาเป็นๆคือเดินวัดนี่เนาะ
แนวใดก็ได้
อืม
<laughs> เอาเบิดคุญาเอ้ยถ้ากลัวเลย
เดี๋ยวพาประเทศไปเลาะเบิ่งเสาก่อน
ใครอยู่มันนั่นมีแต่หญ้านี่เนาะหญ้ายบนี่เราเลิกออกแล้วก็แล้วเดะ
เออ
จักหน่อยหมากมันหล่นนี่ปีหน้าแฮ่งกว่านี้เดะนี่
เออห้าร้อยก้อนนี่ก็หลายอยู่เนาะ
อืม จักร้อยก่อนเนี่ย
ห้าร้อย
ห้าร้อย
ห้าร้อยก้อน
เออ
ก้อนหนึ่งสี่พันห้า
อันนี้นะ
อืม
ถุงไม่ทัน
เออแรม
เออ เอาคือแตกบ่เลยซั้นนี่
บ่อันนี้เขาแถมอันนี้ค่ะ
นี่นะ
แม่นมันก็สิประมาณห้าร้อยปลายพู้นแหละ
เออ โดย
โดย
แล้วก้อนใหญ่คักเนาะบล็อกนี่เนาะ
กลัวเขาใส่หินเด้
เออเพราะว่าอันนี้คักอีหลีเน้นคักได้แบบนี้
แม่น
ก่อนสี่พันห้าบ่สามต้นอันนี้เสายาวจักเมตรนี่นะ
ฮะ
ยาวจักเมตร
เสาสี่เมตร
สี่เมตร
หนาสิบห้า
อืม
มันแห้ง
เพิ่นบ่เอาไม้รองอีกเนาะยามมันเอนเด้นี่
ฮะ
นี่เอาไม้มารองในกลางมันอีกเดะ
แม่นบ่
ซำมันเอนเด้เสา
อืม
สี่เมตร
จักว่าเสาบ่แห้งหั้นบ่จักอันนี้เนาะ
หน้าสิบห้า คืออยากเปาะเนาะ
อือแห้งแล้วบ่จ๊ะวะ
เสายังอันนี้เอาเอาไม้มาใส่อีกบ่แล้วมันเอนนะทางกลางมันเข้าห้องมันเอนช่วยกันหาเนาะไม้ใส่
มันสั่นเนาะยายนาง
เหล็กนี่ใหญ่อยู่เหล็กนี่
แห้งแล้วบ่จ๊ะวะนี่
เห็นบ่
ฮะ
เหล็กนี่ใหญ่อยู่เหล็ก
บ่เซาแหลมเสาแห้งแล้วบ่จ๊ะวะอันนี้ฮะมาเบิ่งเบิ่งดู
มาเบิ่งดูผู้เป็นช่างนะ
แห้งก็ฉีดน้ำใส่เพราะว่า เพราะว่ามันทันแน่นั่นเด้
ก็แห้งแล้วแต่ว่าอันนี้แต่เขาหากันเห็ดปะจ๊ะ
เสาเขาหาก็อันนั้นใหม่แก้ใหม่อะ
อันนี้แคมมันสิซื้อบ่เป็นหยังดอก
บ่
แคมตัวมันเพื่อนออกอันนี้นะ
อืม
กะไม่กะข้าวตากดำนี่ก็แห้งมันก็แห้งเลยแบบนี้มันขาว
คือว่าต้องห้องแม่นบ่นี่แม่นบ่
มันขาวเลย
ห้องกลางนำแม่นบ่
เอาไม้รองอีกเนาะอย่ามันอันนั้น
อย่ามากุ้งบ่
แม่น
อืม
คัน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 สิเฮ็ดไว้ก็บ่ฮ้องคันหึงนี่ก็ฮ้องคันยามมันโก่งเพราะว่าเสานะเอานอนไว้แล้วมันโก่งนะ
เพราะว่า
บ่รู้แหล้วเซาแหลมเอ้ยหั้นบ่มีงบอยู่
แม่นนั่นแหละ
เพราะว่า
หากเขาหาก็มาส่งเท่าเท่านี้บ่หรือว่าแนวใด
ถ้ามันแห้งเพิ่นเว้านะ
อืม
ยันแม่นยันเขาเฮ็ดเสาบ่ทันแล้ว
จัก จักสิฮอดยามใดพี่น้องเอ้ย
คันว่ามันถึงแล้วเราเอาไม้มารองใส่อย่ามันโกงนี่
อันนี้ก็แม่เพิ่นแหล้วยังว่า
ห้องไม้สอดใส่ก็ได้
เพิ่นช่วยอ้ายแหลมเอ้ย
แม่นเอามาใส่กันเนาะ
โดย
โดยแม่อยู่ต่างประเทศเพิ่นอิตนเพิ่นว่า
แม่นหั่นแหละ
แต่บ่รู้พี่น้องเอ้ยเพื่อเราสิยกนี่คันว่าถามช่างเหลานี่หั้นต้นละพัน
อืม
ต้นละพันนี่หั้นทั้งขุดขุม ตั้งเสาก่อแอว เทคาน
เออคือละพัน
พันบาท แต่ว่าสร้างตัวนั้นน่ะสามแสนน่ะมีแต่ตั้งซื่อๆบ่ได้เทคาน
นี่ก็เผื่อเขาที่คานเนาะ
โดย
เราก็สิเฮ็ดให้คักอยู่หั่นแหละ
แม่น
อืม
ก็ละก็คักอยู่เนาะเช้าใหญ่เนาะ
อัน เสา
หน้าสิบห้า
หน้าสิบห้า
หนาสิบห้าสี่เมตรหกแสนสี่
เสาเล็กมันก็ใหญ่คักอยู่
แม่นแล้วก็
ยันเขากำลังเฮ็ดนั่นแหละ
ซื้อ ซื้อดินบล็อกหั้นแหละมาหั้นห้าร้อยก้อนอะไรเอ้ย
เออเอามาเพียงละน้อยอ้าวน้องเอ้ยใส่สมัยก็เอาสำนี้มาก่อนพอได้ก่อแนวมันก่อหยังมันหั่นแหละ
อืม แต่ว่าเรา
ห้าร้อยก้อนเป็นเงินเท่าใด
ประมาณเท่าไหร่
ฮอดบ่หมื่น
ห้าร้อยบ่ฮอดสองล้านปลาย
สมมุติ
เออ
ร้อยก้อนก็ประมาณสี่แสนแบบนี้
เออสองสองล้านปลาย
ส่งกันไป
แต่เราสิหาบาทเดียวมันก็บ่ได้แม่นบ่ซะแหลมเนาะ
แม่นคอยเฮ็ดเอาหั่นแหละ
แม่น
เอาบาทเดียวคือผู้เพิ่นมีร่างตีนขึ้นอยู่มันบ่ไหว
แม่น
เอาก็คอยเฮ็ดไปเทื่อละขั้นเอาหั่นแหละ
แม่นจักยามใดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไป
คือนก เฮ็ดคือนกเฮ็ดหังนั่นแหละก็เฮ็ดไป
ข้อยก็ญาติผ่อนที่แหน่คือเจ้าหั้นแหละเนาะก็ยังว่าญาติเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ดินบล็อกได้เท่าหลายแล้วบ่
แม่นเลย พันปลายพันห้าพันหกแล้ว
โอ้
พันห้าแล้วพี่น้อง
ป๊าดโต
บ่ได้เฮ็ดหัวเขาก็
แต่ว่าอันนี้ก็ใส่หินแม่นบ่สแลม
ยินบดอันนี้
เออ
มันก็แน่นคัก
ของเจ้าได้ใช้หินหยัง
เอาดินทรายเฮ็ดบ่ตีเฮ็ดหัวนะ
โอ
ถ้าสิให้มันแข็งแรงเฮ็ดเฮือนก็ต้องเอาแบบนี้เลย
้ เออ ๆ ๆ
บ่
มันจังทนกว่าแบบเฮาเฮ็ดอยู่ถาวรหั้นนะทนกว่ากัน
อืม
โดย
โดย
ในบ่อนเฮาอยู่อาศัยเฮาก็ต้องเอามันแน่นหั้นนะ
แม่น
เฮ็ดหัวเฮ็ดห้าวยังว่าเฮาตีเอาแบบตามนั้นก็ทนอยู่แบบนั้น
โดย
เพิ่นไปใส่ตุ้มละตีก็แต่เช้ากับผัวเพิ่นน่ะจักหน่อยมา
แต่ว่าใช้ตุ้มมันตุ้มกุ้งตัว
ตุ้มกุ้งตุ้มหอยแต่พาแม่เฒ่ามาหักคำเก่งก็สิบ่ได้มาดอกว่าเผาเรือนเผาถ่าน
แม่นอะไร
สิพาแม่เฒ่าอันมาหาแม่ตู้คำนี่แหละพี่น้องเอ้ย
อืม
เดี๋ยวเขาไปนะก่อนเด้อไปทางก่อน
โดย
หาบ่อนเนี่ยกินข้าวกินน้ำนี่แหละเป็นอะไรแดดนี่
อ้าว ลุย ๆ
เฮ้ยจังเด้อบัดนี้
อ่า ไผโทรมานี่ <chuckles> อ้า อารมณ์ดีเนาะป้านางเนาะ แล้วอยู่บ่มื้อนี้เนาะ
ตอนพื้นให้พังวันนี้หัว
อืม
ปานว่าผู้สาวขึ้นใหม่ลมพัดกับหัว
ฮะ สาวสาวขึ้นใหม่เด้
ลมพัดกับหัวแล้ว
โอ้ยสงสัยเมาซ่าแล้วไปตองตีนกับหัว
บ่ว่าดอก
<chuckles>
ตอนพื้นตลกแน่น้อยหนึ่งบ่ได้แล้ว
อ้าวเพิ่นว่าคนบ่มีลูกมีผัวค่ะคือหญ้าหยุบนี่แหละนะฮะต้องแล้วก็ยุบ
ครับ บ่ อืม อาโต้
แม่
ยังถึกเส้นบาด
ถือคักขนาด
<chuckles>
ก็คิดว่าแล้วก็หัวแล้วเนาะเออผู้บ่ตั้งก็ตั้งมาสิก็ป้าก็อดบ่ได้ก็หัวแหละ
อืม <chuckles>
ป้ายองสิกะหัว
อืม
มันแม่นปานนั้น
เจ้าคือบ่อั่น คือบ่เซาะอันเหง้ามันบาดเดียวเลย
บ่เหงามันใหญ่เด้
บ่
ซับอันนั้นไปซะก่อน
เออ
เฮ้ยเหงามันน่ะเป็นพึ่งเป็นพังอยู่พู้น
เห็นว่าอั่น อันนั้นน่ะ เซาะเหง้ามันแล้วก็ดึงขึ้นหั้นเดะ
อ่ะ อ่านเห็นบ่เหงามันทันได้เห็นอยู่พู้น
เออ ใหญ่เนาะ อันเด้เหง้ามันนี่น่ะ บ่เห็นบ่
หึ
หั้นน่ะเออ
มันเลิกอยู่ในผู้
พู้นทันได้เพาะเหงามันอยู่หั่น
ไคอยู่มีแต่หญ้านี่เสียสบายอยู่เนาะ
ยังว่าว่ามีมีผู้อยากซื้อบ่หญ้าหยก
<chuckles> มันเป็นยาคือกันเดะนี่
เอาอยู่บ่อนอื่นเขาตากขายใด
อันนี้มันก็เป็นยาคือกันเดะ
อย่าดิเจ็บเจ็บหัวเข่า
เดี๋ยวข่อยสิตากขายนะเดี๋ยวนี้
อืม
เจ็บหัวเข่าหัวขาพ่อเฮาแล้วยังตากแล้วเราก็ต้มกิน
นั่นน่ะอย่าว่าเหงาหน่อยบ่บ่ให้ข่อยซับเทื่อละครึ่งนี่ได้
อืม
แล้วผู้ลิ้นละครก็ลิ้นอยู่เดี๋ยวนี้หั่นยุบแล้วก็ยุบอยู่
โอ้ยเป็น
ฮะ
ไคอยู่มันบ่แดดนี่เนาะ
แม่น
จับยาหยก
บรรยากาศมันดีเดะ ค่อยทางไป พี่น้องพี่
ผู้ใดอยากได้แม่ยกโยติดต่อมาหา
ไอ้จ้อย จกกับเฮากับกำปั้นน่ะ
มันบ่อยากเข้านะ
จกมาใช่นี่ จกสร้าง
ยกมาแต่น้ำแมวพุ่นละ
นี่นะ
ทางมาแต่เวียง
เออ
มาแต่เวียงเลยแวะซื้อเขา
เออ ไอ้ด้าไปโรงเรียนบ่มื้อนี้
แม่น
อืม
วันพฤหัสไปโรงเรียน
โดย ทุกคำ <laughs> ผ้าทางเจ้าเนาะ
ต่าง
<laughs>
ต่างก็
ใช้สาลูกสาวไปใช้
ข้างในมา
บ่ได้มา เข้าทานบ่
เอาค่ะ
อืม เสียเส้นบ่เดี๋ยวนี้
นางอารมณ์ดี หัวตลอดเด้อให้ลมมาเด้อ
อืม
อย่าอยู่ใกล้กันเด้อสะมักหัวเรา
พี่น้อย
ย่านแก้วแหง
ไปตัดพื้นแล้วก็มือแล้วอยู่แต่ใส่อยู่เอิกเอิกแล้วอยู่ป่าปูเลย
อืม พี่
เขาเห็นเขาสิว่าพี่บ้ามาจากทางไหน
ทางพี่เฮงไวเนาะ ถากใบมันออกก่อนติเนาะ นี่แหละ บ่เห็นเงามันบ่
เสื้อมันยาวมัน
แต่มันยาว
ไปบนยุทธเตือแล้วก็ผ้าทางก่อน
อืม
เออพระอาจารย์ ยังมันบ่เข้ามันบ่เข้ากันยายก
โดย
เยี่ยมชื่อใหม่ๆยับเข้า
เสียงของปลอมอะ
อยากไง
<laughs>
เจ้าบ่ซื้ออีกก็สิ
ฮะ
เจ้าบ่ซื้ออีกเหรอ
ซื้อได้เงินมาใช้บ่มีเงิน
ยันมาซื้อแล้วข่อยอยากมาเสียหญ้า
บ่มีเงินอยากได้แหละอยากได้แต่มันบ่มีเงินเฮ็ดจั่งใด แพงกะด้อ
ซื้อไว้ และมาให้ข่อยมาเสียให้
อืม
คือพามีแต่ข่อยก็มาเสียแล้วก็
อืม มันยากนำเงินนี่แหละป้าบัวน่ะบ่มีเงิน
แม่ เลขก็บ่ถูกเนาะ
เรื่องอยากได้มันก็อยากได้แหละเออถูกเลขให้ว่าอยู่ดอก
เลขก็บ่ถูก
จัก อิหยังสี่ห้าร้อยล้าน <laughs>
สิบหกตื้อนี่บ่
เออสิบหกตื้อสิบหกตื้อเป็นเท่าใดหะ
จักแล้วบ่จักแล้วบ่ฮู้
บ่มีไผรู้บ่เดี๋ยวนี้ เป็นเงินบาทใด
จักแล้ว
เราได้ยินแต่ตื้อแต่ตื้อบ่รู้ว่าเป็นเท่าใด
บ่เคยบ่เคยใช้
สิบหกตื้อเป็นเงินบาทเท่าใด
ได้ยินแต่ชื่อมันว่ะ
บ่มีไผรู้นะนี่เนาะ
พอแล้วยินหมู่ว่าว่า
อืมตื้อก็ตื้อ
ยายน่ะถือเลขสิบหกตื้อ
ตื้อแล้วก็ตื้อนำเขาติ
ตื้อแล้วก็ตื้อน้อง
บ่ คือบ่เว้าหมื่นล้าน
เจ้าคือไหลพัน
ว่าเราเรียนเจ้าก็ช่างเว้าแท้
เนาะ
เออ
คันสมมุติได้เป็นล้านบาทกะ
เออเบิ่งใส่ละลายให้เบิ่ง
ได้เป็นล้านบาทนะสมมุ เงินพันหนึ่งหกแสน
อืม
พันหนึ่งหกแสนก็หกร้อยล้าน
ๆ สิบหกตื้อเท่าใด
โอ้ยไล่บ่ทัน
หลายบ่ทัน
อะไรนะแม่เอา
<laughs>
โอ้เอาก็ไล่เอาแล้วสมมุติว่าหกร้อยล้านก็ล้านบาท
อ้าวบางที F เออ
หกร้อยล้านนะล้านบาท สมมุติตื้อหนึ่งนี่ก็ประมาณล้านสองล้านบ่บ่แม่น
เออ
เงินไทยบ่
เออ เป็นเงินไทย เพราะว่าเอฟ
สองล้าน
ซีเพิ่นบางทีเพิ่นบ่รู้เดะซะ
ขอยแห้งมืดตึบ
ตื้อหนึ่งนะพันล้านกี
อืม อืม
จะได้
สมมุติร้อยหกร้อยล้านนะล้านบาท
เอาจะจะไหลเห็นเท่านี้ไล่ๆไปอีกบ่ได้บ่
สมมุติ ได้คูณไปแล้ว
ต้องใช้โทรศัพท์บ่
พันพันสองพันสองร้อยล้านจ้ะสองล้านบาท
ตื้อปลายนั่นติ
เออกระตื้อไป
เออ
สิบเขาผัดเป็นเท่าไรตื้อสมมติเป็นเงินกะเขาถือทองช่วงก่อนสิบหกตื้อโห
เออ ๆ
ก็ได้หลายฮะแหละกลายเป็นเงิน
จนเป็นสิบล้านพู้นจักเนาะ
เงินลาวผัดไม่หลายแล้วเป็นเงินไทยก็ลดลงมาคือมันมันสิเหลือจำนวนแบบว่าถือกับคนบ่นักปานใดถือเป็นเงินลาวเนี่ย
<laughs> เป็นเงินลาวแล้วกองส่ำไปจั่งติ
กองว่าไงเลี้ยงให้หน้าโต๊ะ
เออ
เตียงหนึงเนาะ
เออถ้าตกมายอดมาเป็นเงินบาทก็
บาทก็น้อยหนึ่ง
ระยับลงมาอีกสมมติ
อืม
คือสาวน่ะถือกันเนาะ
ว่าโอ้ละล้าน เขาถึงสิบหกตื้อเนาะเอาก็รวยหั่นแหละ
เออ เต็มหน้าโต๊ะโอ้ไปเห็นแบบสั่นสลบก่อนขอท่านได้ใส่เงินซัก
เออ
ตายก่อนเลยเนี่ยนะ
ตายก่อนเราสิเอาแล้วก็เอาเงิน
อะไรอะไรมันหลายกระดอเนาะ
นี่ไทยค่ะ
มันตื่นเต้นได้คนเฮา
รางวัลที่หนึ่งหกล้าน
ตายแล้วได้ปานางตายแล้ว เราเป็นลูกเลา
เออบ่ได้ใส่เขาบ่ใส่บ่ทันได้ใส่ใส่เงินเขาสิบอกว่าสิใส่
บาทก็รวยแล้ว มาชื่อเอาต้มันออกคืนนี่เฮ้ย
ฮะ
ชื่อเอาต้มันออกคืนนี่
มันเอาขี้เคฟมาบ่
เอ้าขี้เข้มเฮาละพันเฮาเขาเฮาก็บ่ซื้อเนาะเฮาก็บ่ซื้อเลข
กลับไปซื้อใหม่บ่
ไปพันน่ะ
ไปนะแม่กลับขึ้นไปซื้อใหม่
คือคนลาวเนาะเขาว่าพันเห็นใส่ซอยพันเห็นเห็นตั้งคำแล้วเพิ่นสิว่าผู้หญิงน่ะหลังจากว่าถือผ้าสิได้น้องสิได้ลูกหั้นนะสิถือผ้าเฮาพันเฮาไปแปลเสเลขเขาว่ามักแปลเสเลขขี้เข็บนั่นเด้เฮาก็เว้าอยู่กับพ่อที่ว่าเลขขี้เข็บว่ามันออกมาแล้ว
อืม
<laughs> ว่าแล้วก็บ่ได้ซื้อ
อืม
พะพันพะพันไอ้ด้าอันเซ็ตเล็บโปรตีนให้แม่
ป๊าดโธ่ เพิ่นยังโหด <chuckles>
มื้อคืนอันว่านนี่
ให้มันแห้ง โอ้ยจะเหงามันอยู่จุดนี้ หืมอันนั้นอะไรเต็งซับก่อนปลายปลายปลายมันสะก่อนเต็งจะเหงาเหงา
โลหมา
อ่า พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แหละก็สิประมาณนี้นะท่านผู้ชม ก็ถือว่าคักเนาะดินแถวนี้พี่น้องเอ้ย ป๊า บ่แม่นใกล้ๆนะ ปุ๊บ ฮอดพู้น สุดลูกหูลูกตาเลย ถือว่าดินงามพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็สามัคคีกันเนาะ พอดีสอง สี่ หก แปด แปดคนพี่น้องเอ้ย ป๊าด มาถางหญ้าช่วยทางบ่าวพามีเพิ่นว่าซั้น แล้วก็เฮ็ดแนวอยู่แนวกินซุมแซวกันหั้นแหละท่านผู้ชมเนาะ โดย ทางบ่าวพามีเพิ่นก็อิหยังถางป่าบ่ อั่น เฮ็ดหยัง เสียงดังบึ้มบึ้มบึ้มอยู่เนาะ เฮ็ดบ่อนเฮ็ดกินบ่ นี่ นี่ก็มาตั้งเลย พิมพาสบายดีล่ะสบายดีแหละใช่อ้ายไปใช้อ้ายนะอ้ายไปใช้อ้ายเจ้าเออไปโรงเรียนเออพ่อจะบ่ไปส่งอืมลมหนาวเป็นแหนมหกบ่อืมมีแต่ตอล่มสิตอบ่แห้งอีกแล้วคนเฒ่าคนโอ
มันมีเตียงมานั่งครับ
โอ้หญ้าอันนี้ผักหวานบ่แม่นบ่นี่
ฮะ จักเดะ บ่แม่นเดะ
คือผักหวานแท้
เราก็มามื้อแรกพี่น้องเอ้ย มันก็อยากรกๆแหน่เดะ
เออ
เพราะว่าเราบ่ทันมีตูบมีบูเนาะ
โดย
ยังอยู่ อั่น นี่ก่อน
มีเตียงเอาเตียงมาใส่ให้เนาะ
มีเตียงก็ไคแหน่ มีเตียงเนาะ
แม่น
หวายนี่เอาไว้บ่
ตัดออกดีได้เหลี่ยมๆแทงตีนนั่นอ้ามีหวายอีกบ่นี่
อืม
หวายก็มี
นี่เอาตัวเลื่อย ไวอยู่เนาะเพิ่นเสียกันเนาะ
แม่นเจ้าคนเฒ่าแล้วลง
ขนาดของตู้คำก็ค่อยทางค่ะบ่แม่นน้อยเท่าใดมื้อจั่งแล้ว
<laughs> อืม
มันก็ไกลเติบเนาะย่างไปก็ได้
โดย
ในทางอาอยู่นี่ค่ะพี่น้องเอ้ย
หวายนี่บ่ต้องตัดมันเด้อ
บ่ตัดบ่
อนุรักษ์ไว้สิเข้าสิบเอ็ดโมงแล้วเด้จักหน่อยก็อันนั้นเด้นี่แม่เฒ่ามานำหลังบ่แม่เฒ่า
น้อยมา
อืม
เบิ่งถ่านแหน่เพิ่นไปจูดถ่าน
โดยเนาะโอเคพี่น้องเนาะว่าสิจบคลิปก่อนยี่สิบปลายนาทีเลย
โดย
สิได้ไปเวียกต่อเด้อบัดนี้
โดย
กลับเด้อบัดนี้เด้อ
โดย เดินทางปลอดภัย
อ่าสบายดีแน่
สบายดี
โดย